่า ah, สบายดีสบายดีธรรมสมเนาะสบายดีพาบรรยากาศในยามเศ้าพี่น้องเอ้ยเนาะต่อมามื่อต่อมาพี่น้องเอ้ยไอ้เฟืองพอดกับขวอยู่คขวกินพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่าวนูนบดีขวานต์น้ำตีมันดีขวบปะหลงังถ้วยอ่าพนละเบียกละเดเนาะอ่าส่วนบ่าวามันนำคอมเมนตอบคอมเมนต์พี่น้องเอนาะตอบเ,อเรื่องอ่าเรื่องเนี้ยก่อนตลาดเรื่องขครย่า,ยยาเนาะอ่า <c ười> พี่น้องเอ้ย แปงนาปกได้สุเสือพี่น้องเอ้อเวลาให้มันทันปกติกันนะพ่อแม่เหงี่นแหละแห่งสำคันสามุงส <laughs> ่วตอนนี้อันตลาดอันสังซียาฮานี่สุดยอดเลยอ่ะเราพูดได้ไปกินกระดีนะพี่น้องเอ้บอกสิครับเพื่อไปกินกระดีกระดี ไ,ไ,ได้ก,กินจากอ้ส้วนกระสอพี่น้องเลยดีใจเลยนน่เยอากตุ้งหัวก็ตุ้งหัวตัวว่ากลูกบอออกนองมันนะถ้าต้มน้ำอันนี้กินบ้านึงก็ออกมาเลยแหละพวกมันบอออกออกแต่ลูก อออกมาเลยเงินเงินอันนัตัวอนาตัวมัวเสียมันติดอยู่ซะเลเขานีเขาไปสอบเป็นเดือนบอ่อได้วันนี้เขาไปบอกเขาไปเอามาเนละยนบ้า,นา,าันเขาเนี่ยเป็นมีเขาคนหนึ่งเลยซื่อมันมีใส่นะเขานี่มาผิดก,ก่อนมัวเขาไละ้ะ ฉันยังไม่นอนเลยจกนั่งานอินฟูย์ปายเตรียมทำนาพกอุปกดไปเนี่ย

Ô, <N -ic cười> oh, you see there, you see there. Na, món ăn xuống dùng khảo, cùnnn gong. TĐmát vlog. TĐmát vlog. สิได้วัดโลดเบิ่งวัดเร็วน้องเรามาเก็บมันอีแหมเบ่นัดนี่ถึงลงนี่นออาโอ้หัวโอ้นอยาป๊าโดมาสิได้ค่อยเราบ่เลย หายเลยแมวมีเตอนี่น้วานั่นหากินเนาะไปเห็นมียเรามีเราเห็นลูกเออแม่นปะเมีเะลูกเราไปหากินน้กบไเห็นเกก็ไปอุ้มเอาไปเลยพ่แม่มันอดมา่กอู้ไอ้นี่นวลน่ดกันนังหัวเนาะ เปิดเอามาปกหน้าเห็นไหมันก็เปิดขึ้นมาปกุนแล้เลือดซสาเลยวันนั้นมัดวาฟังเลยนี่มึงหายน้อมึงแอบพามาวัดเจ็บบอกเอ๊ะเจ็บขนาดคำเจ้าเจ็บบอกวัดเรียบนางหัวตัวนี้นะเปิดเอามาปกหน้าเห็นไหมพร่งนี้ปกเมื่อไหร่ ปืนกระหน่อกนี่ตึมจะบอกเขาจะว่าอะไรคนมีหมาหกตัวปืนแกบซ้ำนี่แหละปืนภาษสาทประช็องแรงลูกมันมีสองตัวซ้ำนี่นีลูกมันอยู่โคนไหม่มาเห่าบดบดบดเอามันหมูป่าหรือเบื้องทางเกี้ยงน่ะมันกินมากหม้อป่านะมันมันนี่ก็ลูกอยู่โคนไหม่ ข่อยกัญญางไปฝนตกเลยฝนตกแบบบึ้มมาหมักมาเล่นมาฮะข่อยกุ๊กป่าคนนี้นะเต็มป่ามันจะมีไฟห้องเสวอจึกปืนงับเลยเด่นข่อยงับเลยเต็มเกือบอีกเลยเกือบ่มีเกือบไปรถสิ่งส่งเสื้อจุดปักว่ามาอี่ปารี้มากันบ่มีมาสวยก็ตายไม่เบื่อนี่นะ มจอแอวพระ่านออกใบทุ่ปุรบปุรุปุรุตัดตูดตาขีมาเอามันเจ็บยานขึ้นไปง่อยแม่แต่งปืนจะดีไปยิงสะบัดหนึ่งตกเลยไปก็เจ็บเป็นไข้เลยแล้วตาขี้นาอ เออกันบ่มีมาเจ็บดจะมีมาลูกมันได้สองตัวได้5าลูลูกตามนได้หูถึกเขาล็อกกันหัวอีกอยู่พี่ก็เจอโลมือหน้าไปกายเฮียเวียดเขาว่าลูก็เจออันน่ะโลละมือเขาว่าเวียดจะเอาสัญญาเนี่ยลูลูนึ่งอันน่ะเสาห้าพันนี่เขาล็อกไปยปัดไต่พุ่น เมาหลุดข้าไปาหลุดีกูเมาไปแต่จริงนาเบิ้งแต่จะมันทะวนทาไปกินนาเขาโทรหากันแล้วเนาะอืม,มส 5, อันจิบละสองพันบาทอไ้ได้ได้ตลอดอ่ะนเหมือนต้นแล้เกา่าเนาะจะค่ายได้โดรเป่าได้แต่ห้าพันสองต้นห้าพันอืมบ่สตัวก็เ้มือน, 9, นึง เราปาเงินตเตมเรากลับมาเอาเงินเพิ่มมาหนึ่งลูกจะมีได้ฮาลูถึมันขึ้นแล้วค่ารถข้าล่างมันกันยังปเปล่าไรเหอมันลายยาเจ้าคุณมทุนนี่เอาเงินเฮอ,อมันไปเอามันก็ตายมันเป็นเต้าแก่ขาม่ทั่วน่ะมันก็ตายอยู่ๆลับตายเลยคนบรรมซื้อแล้วมันนรกเขาจะขาย้านงินละหมื่นดีกว่านะั้ หาลูหามุนบอกค่าบีมันได้ไตรตีนมันได้เลยตีนมันกับบีได้เงินแต่้าลานพล้าเนบผู้ดเร์บซื้อจตมุกเป็นแล้วจะห้าลานตังบีบีมันแลว้วซอาที่ตีนมันได้เกาลูก นี่ยเงินจะห้าล้านเอ่ไหมเาตัวแมว่เี้ยได้ห้าล้านครับลูกมันได้เงินจากมึงมึงเนาะขอขึ้อตอนตอนนั้นมึงนี่งเนสองล้านห้าเนาะอือสองล้านเดี๋ยวนี้มึงหนึ่หล้านห้าแสนทีเนาอ้สามเท่าเงินบาทลงเงินบาทมัก็ ลือดไตมาเฟื่อก็ไดมายุ่นเพราะตรงเรื่องแกมันแสเลยอ่ะ้นเลยพ่อันาีไม่กล่าวีต้เอ้ยไม่โต nó kêu ông coi này phải dừng này, kêu muốn coi này là cả, kêu mà con hùng đây, ô ông sai nè nè, lên này sao? là bông, nha, ở nơi là ở mình กันตังเอเอาแปะยืมเอาแปตนอวายืมตอนี้จัสแห่มันจะแล้วไอ้ย่มทุตุ้งอ่าทุยนอันนองมาผ่านอ่องแท่างก้อนนะอืมร่ยปักย่มจองจังอยอเห็ดจังจังนี่ประมาณว่าสองแม่ ย่องตัดแล้วนี่ก็ยาอยู่ตออโตอ๋อบย่างแล้วมพออันนะวไปสวอยากึ้นมาย่องบ่บ่ย่งดีด้วยยง สินี่ละยงๆกันี่ดังลยอําสมัครมังอีกเจริญอําจิบบนกว่าละเออน่นแล้วยี่เดยมละาละดฮะเอาปิงป่าเดดยอยตไปทุ่งนีอเอาปิงป่าไอ้น่นกะวาภาษาละเิงกะเริ่มอยากูลด้พี่น้องเยปิงป่ายงกะต้องภาษาละเพิ่ี

ยยาามลโอออ้้้พี่่นงเกินข้าวกินน้ำกันสำเร็จเสร็จสิ้นไปเน่อันอันทุกอย่างตัวนี้บอกส่อันเออมีแล้วมีแล้วอืมนะพี่น้องจังสันแหละพี่น้องเอ้ยพอจะเริ่มทำงานต่อกันแล้วพี่น้องเนาะแล้วก็ว่าก <c ười> <t ôi half> ันไปในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเนาะ อ่ะเจ้ว่ะคลิปนี้อ่ะบ่าวนำจะขออนญาตจบลิปกันเพียงสำนีก่อนพี่น้องกันแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปน้ะคลิปนี้บ่าวนำขอกล่าวคำลาสบายดีอืม